สวัสดีกต่อัปเดตต่อไปเนาะเพราะว่าเหญ่มากอัปเดตเป็นสองเป็นสองหลังจากเพิ่นก่อแล้วเนาะเพิ่นก่อแล้วเนาะหลังฟ้าเบิกนะพี่น้องเดินมาต่อทางหนาเลยเ,เดียวนะสร้างหมดแล้วคนบอนลแล้วคนบอนลแล้วคนนะฮะไฟไอนันไฟคนกับมีเน,นาะนาคาไฟเห็ด อาหารพี่เนาะคืออาหารกับเดี๋ยวเห็นเนาโชวเพรียากมากเปรนเ็ดอาหารมาเหลี่ยนเขาเที่ยงเนาะตอนเที่ยงคือเดี๋ยวอแม่เพื่อเม,มร์เพื่อสมาคมผู้หญิงเพื่อพี่เนาะเพื่อเป็นอาหารมาอย่างกินเที่ยงเราจะกินข้าวเพนจะดีคกับเพื่อนเนาะนี่หวังกินสาเพนเท่ากับยูเบอร์นี่พี่เนาะยูบเบอร์นี่เองนี่เม่เพื่อเพรียังเดี เป็นว่าเป็นอ่าต้่มไก่บ่นะครับปลาเนะาะปลานี่ยกับไก่สุดยอดเลยพี่น้่องเลยตอนนี้เรากำลังแพ็คเขาเนะทุกคนเอพี EP ใหม่เด็กๆสบายดีสวายด,ดีเด้อ เขาจะกินขา่าวยืนนี้เนาะโอ้ยพี่นี oh, น่ดีกินข่าวซาเม้ขี้กันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อเตรียมจะมาเบ่งคนเฮ็ดเมน,นูอาหาร <c oughs> <c oughs> ก๋วยปลาพี่นี่คือเก่งพี่น้องเนี่เคลนของ ไอ้ก้องก็จะหก้อนว่าไอ้ดอกคนจังเห็นลายอันนี้ติงไว้ดิลบมันนอองลบมันเห็นไปแล้วก็สี ข้นเขาทั้งมาขีน้ำกันนะตอนเพศตอนเทียงข้างอนเอ้ยเอนกินวอดยายันี้เนาะมดบะนี่าติงรทำได้กูเบอรแล้วลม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 ลโทรศัพท์มันแห่งว่ามีการลบ อา,อาหารเนาะอันนี้เป็นควายอาหารไปสิรรมกินข่าร่างเมื่อกี้กันร้ายคนเนาะนี่เกินข่าร่างเมื่อกี้กันมีน่หวองนั่งร้ายบอกเนะาะตัวทางกลางเป็นเลอะแต่น่าเลอะเบียดไปพี่น้องเป็นมี่ม่งเลอะเบียดแล้วประมาณ12โมงตรงเนาะเป็นกันเลอะเบียดไพี่น้องนี่เห็นเลอะเบียดไปแล้ว ไม่กินน้ากันเลยนะี้ครับขิ้นเขานหนาได้ไหมข้าวเ,เพิเ่นถันได้สีหิ้วพวกพวกคอยในโมหิวแล้วเพราะว่าเบียบวว่ด้เห็ดน้ำเผนะินเนาะย้ายเขาเลย ชอบข้าว,าวตับทิ้งน้ำกันปั่นเขาปั่นเขาราคาช่าองอยู่ดีกว่าเออมันจะเห็นมุมไก่สิน่งเนียนะเออมันจะเห็นมุมไก่สิน่งม,ม,มันจะเห็นเบียรสุก้นเนาะเป็นกินน้ำกัน ไม่รุนเิงทั้ไม่รุนทั้ง,งอพอเคลื่นก็รุนก็เถ่าเนาะนี่เบิรพี่นอยเ,เ,เป็นหิวเขาเ <c ười> ่าให้คนทีมงานคนจัดโต๊ะเห็นไหทีมงงานนั่งกินใคนคนเนาะ <c ười> แต่ว,ว่าพิเศษพิเศษนะเอเอแต่ว,ว่าเป็นตอนห้าเราจให้เกียรตปวเข้ายิลีรอได้สินะ <c ười> <ๆ>อ่าวเป็นกินเหมือนกัน

เพราะว่าแต่ว่าเป็นเคยืชิ่นนะับนั่นเพิ่นก็ฮห้ว่าเอาถ่ายเอ่อเน,นเนกือดวนงานเขาเข้ามาป้าดี่เ <c oughs> ้าสืกหนินี่น้องอิ่มโมกิอิ่มใจแล้วว่าซุกใส่ขนกินก่อนเนาะว่าเราสุกเอ่อบ่ค่อยอยากพนนใกินละอ่า <c oughs> ด้วยด้วยด้วยเอากันเอากนป่าดีต้เดี๋ยวสีาให้เพงเนาะเพราะว่าเอฟซีเพิ่งมาเบิด่งจริงแหวสามคคีกันเนาะไต้เพิ่อนนะครับสมกันนี่หนีผ้าหนึ่งหันผ้านึงแล้วก็หันผ้านึงผ้าพิเศษเนาะนีผ้านึง ครั้งหนอีกผ <ừ, S 2> ้าหนึ่งเนาะยู่แถวยู่คุณู้ีเนึ่ของของที่หนผู้อ้าวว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 กวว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 แวววนงวม ชายมุมไกลเี่น้องเต้นวายเต้น้ยอดไอดเอา่อาเอาเอาไเดีเยอะอะไรอะไเอะไร อย่ฝอยเสียนนี่ก ia, i mean. ่อนมามามาไม่อกไทยเรรนาการเป็นมือก่อนไทยเล่นหน่อยมันจะกระไรมันมันอยกมนมืออ่ะตัวนการตอนนี้บาสุกหรืออิมนะครับพี่น้องอิ่มแล้วเดี๋ยวก็เิ่นผือเิ่นอิมกับลายคนนะเนาะคูอเิ่นผู้เิ่นกินอยู่ไนกับลาย้าเนาะกับลาย เนี yeah, ่ยเพิ่มเลือกไปกินะโอ้ขึ้ไรเจ้าเด็กไปดมาหนไจ้ด็ไปูนม่กินแต่ะากา่

ยังไงม่เป็นก็ระ,ะเบียงเนาะนี่คือระเบียงที่เป็นจะก่อในที่น,นั่งนี่นาะเปนจะเทเทมาเบียงส่วนทางนี้มันย <c oughs> <c oughs> ็นเละกเป็นหลามเนาะพี่น้องเป็นหูเป็นหางเลยอืจอดเลย รุ่นช่างนี้เลยอแล้วเพื่อนก็จะเทข้านเนอ้อเทข้านอีกขั้นหนึ่งเลยตั้งแต่ก็ขึ้นยีเพี่อนอ่ะขาบัวเทมันจะเอ่อโยนเนาะมันจะบนทนบนทชนฐานนี่เราบอกกับเบียร์ว่าสุดยอดสุดยอดบริกรโดยมาหลอกเพนแต่ลราหอนเนาะ แล้วแล้วฟังนั่นแล้วเนาะกินแล้วป่อกินแล้วฟังนี้เนาะบอกกายจะไปขอให้กินข่าวจิบวแฉบจิ๋วแฉบจิ๋่เป็นยังผักสินข้าวอยู่เน้องสามเนาะเดี๋ยวขั้นจะหน่อยบอสุก็จะได้เมื่อยด้วยพี่เนาะเพราะว่า ต่อไปเนี่ยอื่นเนาะแบบว่าโดนๆจะไม่ยามเป็นอีกที่หนึ่งตอนแรกหรือว่ากะบยืนเศร้าเดี๋ยวสิเนาะเราเหมือนไม่สีกันหรือกันตั้งจากกินเขาแล้วเบิพื่อนกับไอจับเนาะเมี่เพื่นสมาคมไปนี่เพื่นเป็นกันสิกับเนาะว่าเพื่นเห็ดอาหารมาให้ครับประธานแล้วก็เหลวเนาะที่เนาะ ก็เพิ่นสีเข็ดต่อเพิ่นกะบบางคนเพิ่นกะเมื่ออาบหนาบเนาะอาบหนาบหรือว่าจังไรพักฟอนแต่ตอนแรกเพิ่นกับหม่าม้เนาะตอนแรกอีกทีหนึง่งกินหล่ากินแล้ว่อยฮะสานเพิ่นอันอันน่าพินองเนาะหลังจากแล้วเล่าว่าสุกกซิมะว่าเล่าเรื่องเวียนเนาะ หลังจากบาซูกไปคำานวนจำนวนปองเอียบ้วเนะาะสองปองนี่มันถือ,อยู่ทีสิบสองปองเนาะมันมีสองแบบพี่น้องเพราะว่าแบบนี้นีนมน่มันมีสามปองแบบนี้เป็นวงกบที่เป็นเห็ดตังแต่เป็นเหมอมเห็ดหรงเหียน่นเนาะวงกบของบานเนาาพิ่นซาบาทสันทารพี่น้องนี่เป็นวงกบที่บาซุกสืส่อมาเนาะเป็นวงกบมาจากข้าง,งานบาทสันทารนอเป็นวงกบจากเพินมาเห็ดเอง มาซุปเลยนะเบิ่งแล้วบ่วงกบเออบ่องเยี่ยมนี่ถือสิบแปดฟ้าเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเองนะแล้วก็เจอห้อ,องมาซุปนั่นนันมีสิบสองฟ้าเนาะพี่น้องเดี๋วกับประตูอีกสี่สี่ฟ้าประตูอัดนาะพี่น้องสี่ฟ้าโมโหว่าราคาสันะ่มใดเนาะเพราะว่าเขายังประธานไปถามอ่าอนวัสดุเพิ่อนอาราคาเท่าไรเแล้วกา็มีสองอย่างสองอย่างย่างสามอย่างเนาะพี่น้อง งบะเขายังเหลือสามลานกีบเลยครับอ่าแล้วก็ตอนนี้งบเข่าหันยังเหลือสามลานกีนะะกนนนบนเานาะพี่น้องมาสุเกเดยเลือกว่าสีใส่ปองเอี่ยมประตูก่อนหรือว่าสีสาบก่อนเนาะเรียกว่าโบกกันแหละสาบกับโบกกันเดียวกันเนาะเหลือทั้งสองอยางเพราะฉะนั้นยังสามสามขั้นตอนพี่น้องก่อนที่ะจะสําเร็จเนาะคือติดปองเอี่ยมประตูแหละนะสาบ สาบนี่โบหรือว่าสกโบเลยนะท่าซีก็ถือว่าเป็นอันเช็ดสินเลยเนาะพี่น้องเนาะส่วนสำหรับขัดทาทาสาผันเงินเขาจะพ่อเลยเนาะพ่อแบบบ่บ่มียังขาดเกินเลยแล้วก็บาสุกยังโมโหราคาอันนี้เนาะบาสุกยังบทันหูวราคาบงเอี่ยมมันก็นเลยโมโหสีคำนวณเนาะพี่น้องต้องไปถามหลานขาเพื่อนว่าราคาเท่าไหร่นะฉันเดินขีข่พ่อ เดี๋ยวเอาทั้งสองอย่างเนาะเดี๋ยวบาสุสีทำมาก็ปรึกษากันกับพ่อบ้านเป็นว่าเพิ่งจะเอาคงเอี่ยมก้อนหรือว่ากิสาบก้อนทางไหนแต่เดี๋ยวเอาเนาะพี่น้องแต่บาสุกะไก่จะเด้เมื่อยเพราะว่ามันแต่เฮงเลยเนาะมาจะเศร้าโอ้พี่น้องเอาไปเวียกต่อยเมื่อนี้บุญบาทมูเนาะบุญบาทไวยหนักพี่น้องเลย มัสุกระเป๋าขาดๆเคลื่อนดติดๆขัดๆนึกอะไอย่างสมองบอปบางเปลืงด้วยสวรนี้มันซึกว่ามีแนวให้คิดร้ายเพราะดีจังเลยเอาพี่น้องเลยกันท่นผู้ใดมีจิตใจใจสัทธาก็ติดต่อเฟซบุ๊กบาสุกมาหลายเด้อบาสุกสิทิ์มใหม่ข้างล่างอ่าคลิปเนาะกระทิมใหม่ทุกคลิปนะพี่น้องซื้อเฟซบุ๊กด้วยบาทั้งไลน์กับแอดไลน์มาเลยสุขสวรรค <laughs> <¿t> <l ations> ์หนึ่งสองพี่น้องในทีไลน์ ครับปรึกษาพอบ้านเพป็นก่อนดอกพี่น้องอีย <c oughs> ต่อเรื่องเรื่องงานต่อ